ต้นน้ำ Channel
สวัสดีค่ะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องต้นน้ำในช่องน้ำ Channel แล้วก็วันนี้เรามีน้องเฟอร์บี้จากช่อง
น้ำ Channel เฟอร์บี้แฟมิลี่
อ่าวันนี้แม่ตุ๋นก็จะมีเกมให้เล่นอะไรต้นน้ำอะไร ดูเธอยังใส่ชุดนอนอยู่เลยนะ อาบน้ำยังครับ
แม่ก็ด้วย
เอาแม่ก็ด้วยโอ้ยาอยาอยาอย่าขายแม่ออกสื่อนะ
แม่ยังไม่อาบ แม่ยังไม่อาบด้วย
อุ้ยแม่ไม่ได้ใส่ชุดนอนแม่ใส่ชุดออกกำลังกาย
ใช่
เออวันนี้แม่ตุ๋นก็มีเกมให้เล่นนะลูกน้องวันนี้
ฟังหนูหน่อยครับ
ครับผม
คือที่เหลือคืออันแรก
อ่ะเดี๋ยววันนี้แม่ตุ๋นจะมีเกมให้เล่นนะนี่วันนี้จะมาเล่นเกมเป่ายิงฉุบกันแต่ว่า
เอายิ้มเจอ
แต่ว่าเราจะไม่เป่ายิงฉุบธรรมดาเพราะแม่ตุ๋นมีนี่
ขนมใช่ไหมครับ
ขนมเป่ายิงฉุบนะให้มาจับกันถ้าสมมติใครชนะแม่ตุ๋นมีรางวัลด้วยนะ นี่ถ้าใครชนะนะ
บิงโก้
เออได้ขนมด้วยนะ เอาละเดี๋ยวแม่ตุ๋นให้มาจับฉลากเดี๋ยวหลับตาจับขนมกันเลยว่าใครจะได้ซองไหนนะ อ้าวหลับตาหลับตา ใครจะจับได้อันไหน อ้าวมาได้แล้วนะครับเอาหลับตาก่อนหลับตาก่อนหลับตาแล้วหยิบออกมา หลับตาแล้วหยิบออกมาเฮ้ยหลับตาต้นน้ำหลับตา หยิบมา หนึ่งสองชุบ
คน
โอ้โห
หนูบอกแล้วไงแม่
ทำไมมันได้ค้อนชนกันล่ะลูก
แม่ฟังนะคือ คือวันแรกอะที่หนูได้อะ
หนูได้อะไรอุ๊ยอ้าวอด
วันแรก วันแรก
อดเลยเห็นไหม
แม่ฟัง วันแรกที่หนูซื้ออะได้ค้อน วันที่ซื้ออีกก็ได้ค้อน
อ้าวแล้ว
สองอันนี้ก็ได้ค้อน
แล้วเฟอร์บี้เคยซื้อได้อะไรบ้างลูก
กระดาษกับค้อน
ได้เคยได้กระดาษค้อนแต่วันนี้ได้อะไร ค้อนคู่เดี๋ยวค้อนชนกันสิเฮ้ยเราหยุดเลย
ข้างหลังยังกินได้
ไม่เลย
ตกตรงนี้
ตกตรงนี้
ว้า
แล้วข้างหลังยังกินได้ได้ไง
ไปล้างไง
ไม่ต้องเลยตกแล้วตกเลยนะเอ้ย อ้าวอ้าวอ้าวทำไมเป็นเด็กอย่างเงี้ย ขยะต้องทิ้งตรงไหนครับ
ในถังขยะ
อ่าไปเก็บมาเลยไปเก็บมาเลยเออนิสัยไม่ดีมาสรุปเฮ้ย เดี๋ยวตัวนั้นไอ้ตัวแสบนี่จะโดนนะสรุปคือยังไงเสมอกันนะเพราะฉะนั้นก็จะได้ขนมไปแบ่งกันดูเฟอร์บี้อร่อยไหมคะ
นี่น้องตายแล้ว
ต้นน้ำอดกินนะดูเฟอร์บี้เขากินอร่อยเลยเออ อ้าวสรุปได้ค้อนทั้งคู่นะเสมอกันเพราะฉะนั้นเอาไปแบ่งกันกินเลยค่ะ ไปแบ่งกันกินนะลูกนะก็ไปแบ่งกันกินนะ อ่ะเฮ้ย นี่มันยังไม่หยุดอีก ยังไม่หยุดอีกนะตัวเนี้ย
หิวไง
อ่าวันนี้ก็ไปแล้วนะคะเดี๋ยวอ่าเดี๋ยววันหลังแม่ตุ๋นจะหาเกมมาเล่นกันใหม่เนาะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ